ต่อกันที่พลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ได้เดินทางติดตามสถานการณ์บริเวณพื้นที่แนวชายแดนค่ะ พร้อมกับรับฟังสรุปการปฏิบัติงาน จากกองบังคับการควบคุมหน่วยเฉพาะกิจราชมนู พร้อมได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการมานะ กองร้อยทหารราบที่ สี่สองสอง หน่วยเฉพาะกิจราชมนู โดยตั้งอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมา เพื่อติดตามสถานการณ์ ซึ่งปัจจุบันในบริเวณพื้นที่ฝั่งตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก ก็ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น ระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มต่อต้าน แต่ก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนไทยในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนค่ะ ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้เน้นย้ำให้หน่วยดำรงความเข้มงวดในการเฝ้าตรวจแนวชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนไทย และป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายต่างๆบริเวณแนวชายแดน และให้ใช้กลไกความร่วมมือระดับท้องถิ่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ